กว่าจะรู้สึกอยากทำประกันก็ตอนจ่ายบิลค่ารักษาตอนเข้าโรงพยาบาลซึ่งโคตรเยอะเลย เกือบล้าน ประโยคนี้ฟังแล้วได้ยินแล้วก็หดหู่แล้วทุกคนเนาะ ใช่ไหม หลายคนเข้าใจทันที แต่เข้าใจแล้วก็คงช้าเกินไป ความจริงเรื่องค่ารักษาในอายกตัวอย่างสี่อาการเหล่านี้ ผ่าตัดไส้ติ่งห้าหมื่นถึงแสน แสนกว่าด้วย แล้วถ้าไม่จบครั้งเดียวก็คงมากกว่านี้ ผ่าตัดลิ้นหัวใจหลักแสนถึงหลักล้าน เคมีมะเร็งข้อหนึ่งก็แสนถึงล้านละ นอน ไอ ซี ยู สามถึงห้าหมื่นนี่คิดต่อวันหนึ่งวันเดียวแต่ถ้านอนหลายวันคุณก็คูณเข้าไป กี่บาทก็ไม่รู้เข้าโรงพยาบาลแล้ว เงินหายไปทั้งชีวิตเลย หลายคนต้องกู้เงิน ต้องยืมคนนั้นคนนี้ หรือล้มกันลายไปทั้งครอบครัว คุณเคยได้ยินคำว่าป่วยคนเดียวล้มทั้งบ้านไหม วันนี้คนก็บอกเลยไม่ป่วยหรอก แต่คุณอย่าลืมว่าคุณใช้ร่างกายในการใช้ทำนั่นทำนี่ มันก็เจ็บเป็น มันก็เหนื่อยเป็น ถูกต้องไหมทุกคน วันนี้เราทำประกันเพื่อซื้อสิทธิ์รักษาแพงๆให้กับตัวเองไว้ล่วงหน้า คือเตรียมรับมือว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราเตรียมไว้แล้ว คุณจะบอกว่าคุณไม่ป่วย คุณก็บอกคุณไม่ป่วยได้ มันไม่มีใครบอกหรอกว่าอนาคตห้าปีสิบปีมันจะเป็นยังไง เออ ประกันสุขภาพสุขภาพดีๆนะครับ ทุกคนจ่ายเบี้ยหลักพันหลักหมื่นต่อปีเองคุ้มครองคุณหลักแสนหลักล้านเลยนะฮะทุกคน ไม่ต้องห่วงว่าเมื่อยามจำเป็นต้องใช้เนี่ยจะจ่ายไหวไหมประกันดูแลแทนคุณได้นะครับ ทุกคน ซึ่งยิ่งตอนเราอายุยังน้อยเนี่ยอย่างผมสามสิบสี่ปียี่สิบถึงสามสิบต้นๆนะครับ ทุกคนเบี้ยถูกไม่ถูกปฏิเสธ แล้วก็มันครอบคลุมเยอะกว่านะครับ ทุกคนเรามาดู มุมมองความคิดของคนวางแผนกับคนทั่วไปหรืออาจจะไม่วางแผนนะครับผม เดี๋ยวค่อยซื้อตอนป่วยก็ได้ นี่คือคนทั่วไปคิดนะ แต่ถ้าเป็นคนวางแผนจะบอกว่าป่วยแล้วซื้อไม่ได้หรอก อ่า คนทั่วไปเสียดายเบี้ย คนวางแผนเสียดายเงินล้าน ตอนจ่ายแพงๆว่ะ คนทั่วไป รอได้เอ่อ รอให้มีเงินก่อน คนวางแผนทำเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวเริ่มไว้ก่อน อ่า คนทั่วไปคิดว่าเรายังไม่ป่วย คนวางแผนไม่มีใครรู้หรอกว่าจะป่วยเมื่อไหร่ เห็นไหม อันนี้ลองถามตัวเองเป็นคนฝั่งแบบไหนนะครับ ทุกคน อันเนี้ยชวนทุกคนมาวางแผนชีวิตร่วมกันนะครับ ทุกคน สรุปนะครับ ทุกคนประกันสุขภาพไม่ได้มีไว้สำหรับตอนเรารวยหรือคนรวย แต่มีไว้เมื่อตอนไม่พร้อม ที่สุดในชีวิต ประกันไม่ได้มีไว้สำหรับ
คุณลองนึกภาพตัวเองหรือลองดูรอบตัวคนที่ป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคหัวใจ ใช้เงินกี่บาท ต้องมีปัญหาอะไรบ้าง คุณคงไม่อยากเป็นคนที่เป็นปัญหาแบบนั้นใช่ไหมอ่า วันนี้นะครับทุกคนอยากบอกทุกคนว่านะครับค่ารักษาแพงเกินจะเสียเองเนี่ยนั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังโตพอ จะวางแผนชีวิตนะครับ ทุกคนวันนี้ อยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการวางแผนหลักประกันโดยเฉพาะหลักประกันสุขภาพ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆที่ชัดเจนก็ inbox ส่วนตัวมาคุยกับบอมได้เลยนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย